ใจกลางมหานครกรุงเทพที่วุ่นวายหญิงสาวคนหนึ่งชื่อมินตรากำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนจากการตั้งด่านตรวจของตำรวจที่ควรจะเป็นเรื่องปกติกลับกลายเป็นการเผชิญหน้าที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกรีตคนหนึ่งการกระทำที่บ้าบิ่นและน่าทึ่งได้เปลี่ยนบ่ายวันธรรมดาที่แดดจ้าให้กลายเป็นช่วงเวลาที่อะดรีนาลีนสูบฉีดไปทั่วร่าง บ่ายวันนั้นของกรุงเทพยังคงมีชีวิตชีวาเช่นเคยท้องฟ้าสีครามสดใสแผ่กว้างไร้เมฆบดบังแสงแดดสาดส่องลงมาอย่างอบอุ่นสะท้อนกับตัวถังรถยนต์ที่แล่นผ่านไปมาจนเป็นประกายวาววับท่ามกลางบรรยากาศที่จอแจของเมืองหลวงมินตราขับขี่มอเตอร์ไซค์ออโตเมติกของเธอไปอย่างสบายอารมณ์ ผมยาวสลวยสีดำขลับของเธอปลิวไสวไปตามแรงลมอย่างงดงามทำให้เธอดูโดดเด่นท่ามกลางยานพาหนะมากมายบนท้องถนนเธอสวมเพียงเสื้อยืดสีดำเรียบๆที่พอดีตัวกับกางเกงขายาวสีดำรัดรูปซึ่งทำให้รูปลักษณ์ของเธอดูเรียบง่ายแต่ก็แฝงไปด้วยความสง่างามเธอคือภาพสะท้อนที่สมบูรณ์แบบของหญิงสาวยุคใหม่ที่เปี่ยมไปด้วยความมั่นใจในตัวเอง ถนนหนทางในกรุงเทพไม่เคยว่างเว้นจากผู้คนรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ต่างเคลื่อนตัวไปตามเส้นทางของตนเองสลับหยุดนิ่งเมื่อเจอสัญญาณไฟแดงหรือชะลอตัวเมื่อมีรถขนาดใหญ่เคลื่อนผ่านไปอย่างเชื่องช้าเสียงแตรรถดังประสานกันไปมาผสมกับเสียงเครื่องยนต์และเสียงพูดคุยของผู้คนริมทาง พ่อค้าแม่ค้าหาบเร่แผงลอยเดินขายของให้กับรถที่จอดติดไฟแดงบ้างก็เป็นพวงมาลัยบ้างก็เป็นน้ำดื่มเย็นๆในขณะที่เด็กๆวิ่งเล่นกันบนทางเท้าส่งเสียงหัวเราะอย่างร่าเริงโดยไม่ใส่ใจกับความร้อนระอุของแสงแดดมินตราเพลิดเพลินกับทุกวินาทีของการเดินทางครั้งนี้สำหรับเธอแล้วความวุ่นวายของเมืองใหญ่นี้มีบางอย่างที่ทำให้รู้สึกสงบมันเป็นเหมือนท่วงทำนองแห่งชีวิตที่คนซึ่งอาศัยอยู่ท่ามกลางความสับสนอนหมานเท่านั้นที่จะเข้าใจได้ ไม่มีอะไรที่ดูผิดปกติในบ่ายวันนั้นมินตราบังคับมอเตอร์ไซค์ของเธอไปอย่างใจเย็นเพลิดเพลินกับสายลมที่ปะทะใบหน้าพลางชำเลืองมองตึกสูงระฟ้าที่ตั้งตระหง่านอยู่สองข้างทางแม้จะเต็มไปด้วยความจอแจแต่บรรยากาศกลับให้ความรู้สึกคุ้นเคยเหมือนบ้านที่เธอรู้จักมาโดยตลอดโดยปราศจากลางสังหรณ์ใดๆมินตรายังคงขับขี่ต่อไปปล่อยให้ตัวเองล่องลอยไปกับจังหวะชีวิตของกรุงเทพมหานคร ใครเลยจะคาดคิดว่าท่ามกลางความสบายใจและกิจวัตรที่ดูเหมือนจะธรรมดานี้จะมีบางสิ่งที่คาดไม่ถึงรออยู่เบื้องหน้าบางสิ่งที่จะทดสอบความกล้าหาญและความเด็ดเดี่ยวของเธอจนถึงขีดสุดท่ามกลางการเดินทางที่เริ่มต้นอย่างสบายๆมินตราพบว่าการจราจรเริ่มชะลอตัวลงโดยไม่มีสาเหตุที่แน่ชัดเบื้องหน้าของเธอปรากฏร่างของตำรวจหลายนายยืนอยู่ริมถนนในเครื่องแบบเต็มยศสวมทับด้วยเสื้อกั๊กสะท้อนแสงสีเขียวสด พวกเขากำลังสุ่มหยุดรถเพื่อตรวจสอบทีละคันโดยปราศจากรอยยิ้มหรือความเป็นมิตรใดๆถนนที่ปกติจะคึกคักแต่คล่องตัวบัดนี้กลับกลายเป็นแถวยาวของยานพาหนะที่ผู้ขับขี่ต่างมีสีหน้าสับสนมินตราซึ่งไม่มีทางเลือกอื่นจำต้องขับตามกระแสไปและในที่สุดก็ถูกตำรวจนายหนึ่งเรียกให้หยุดร่างของเขาดูใหญ่โต เป็นชายวัยกลางคนที่มีพุงพลุ้ยจนแทบจะทะลุเสื้อกั๊กออกมาเขาเดินเข้ามาหาเธอด้วยฝีเท้าที่หนักอึ้งเสียงหอบหายใจของเขาดังชัดเจนใบหน้ากลมๆนั้นแสดงออกถึงความหยิ่งผยองราวกับเป็นคนที่หลงไหลในอำนาจของตนเองตำรวจนายนั้นคือจ่าสิบตำรวจสมชายเจ้าหน้าที่วัยสี่สิบกว่าปีที่ดูเหมือนจะคุ้นเคยกับสถานการณ์เช่นนี้เป็นอย่างดี ด้วยท่าทีที่เชื่องช้าแต่จงใจทำให้ดูเด็ดขาดเขายืนอยู่ตรงหน้ามินตราราวกับต้องการแสดงให้เห็นว่าเขาคือบุคคลที่ต้องได้รับความเคารพโดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดใดๆจ่าสมชายกวาดสายตามองมินตราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าดวงตาของเขาสำรวจร่างกายของหญิงสาวด้วยท่าทีที่น่าอึดอัดจากนั้นเขาก็เชิดคางขึ้นเล็กน้อยเป็นสัญญาณให้มินตราขยับรถเข้าชิดขอบทางมากขึ้น มินตราแม้จะรู้สึกได้ถึงความผิดปกติบางอย่างจากสถานการณ์นี้แต่ก็ยังคงทำตามคำสั่งโดยไม่ซักถามในใจของเธอคิดว่านี่คงเป็นเพียงการตรวจสอบตามปกติแม้ว่าหัวใจจะเริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับสายตาของจ่าสมชายที่จ้องมองเธอนานเกินไปก็ตามโดยไม่พูดพร่ำทำเพลงจ่าสมชายเริ่มตรวจสอบเอกสารรถของมินตรามือที่ใหญ่และสั่นเล็กน้อยจากน้ำหนักตัวของเขาถือสมุดทะเบียนรถของมินตราไว้พลิกกระดาษไปมาอย่างช้าๆราวกับกำลังตรวจสอบสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งยวด แต่จากท่ายืนและสีหน้าของเขาเห็นได้ชัดว่าเขาเพียงแค่พยายามทำให้สถานการณ์นี้ดูจริงจังเกินกว่าที่ควรจะเป็นในขณะเดียวกันรอบๆตัวพวกเขารถคันอื่นๆที่ถูกเรียกให้หยุดก็ดูเหมือนจะประสบกับชะตากรรมเดียวกันผู้ขับขี่ต่างรอคอยอย่างกระวนกระวายขณะที่ตำรวจนายอื่นกำลังตรวจสอบพวกเขาด้วยท่าทีที่แข็งกร้าวและหยิ่งโสไม่ต่างกัน สำหรับมินตราแล้วบ่ายวันที่เคยรู้สึกสงบบัดนี้เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความตึงเครียดราวกับว่ามีบางสิ่งที่ใหญ่กว่ากำลังรออยู่เบื้องหน้ามินตราเปิดกระเป๋าสะพายใบเล็กของเธอด้วยท่าทีที่เยือกเย็นพยายามสงบสติอารมณ์ของตัวเองแม้ว่าหัวใจจะเริ่มเต็มไปด้วยความวิตกกังวลเธอสูดหายใจเข้าลึกๆขณะค้นหาเอกสารที่จ่าสมชายต้องการในกระเป๋าสตางค์ สมุดทะเบียนรถหาเจอได้อย่างง่ายดายเธอยื่นมันให้กับตำรวจร่างท้วมที่ยืนอยู่ตรงหน้าแต่เมื่อเธอพยายามหาใบขับขี่มินตราก็ชะงักไปทันทีนิ้วของเธอไล่ไปตามทุกซอกทุกมุมของกระเป๋าสตางค์แต่ใบขับขี่ของเธอไม่อยู่ที่นั่นเธอนึกขึ้นได้ว่าลืมบัตรใบเล็กๆนั่นไว้ที่บ้านเมื่อเช้านี้ความผิดพลาดเล็กน้อยที่ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ ใบหน้าของเธอยังคงพยายามรักษาสีหน้าให้สงบนิ่งแม้ว่าหัวใจจะเริ่มเต้นรัวเร็วขึ้นที่เบื้องหน้าของเธอจะสมชายยืนจ้องมองด้วยสายตาคมกริบราวกับสิงโตที่พร้อมจะขย้ำเหยื่อรอคอยสัญญาณของความอ่อนแอจากมินตราจะสมชายรับสมุดทะเบียนรถจากมือของมินตราตรวจดูผ่านๆด้วยท่าทีเกียจคร้านก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง แววตาของเขาคมปลาบและริมฝีปากก็ยกยิ้มเล็กน้อยอย่างมีความหมายเอกสารครบนะครับเขาถามแม้จะรู้อยู่แก่ใจว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นสายตาของจ่าสมชายราวกับจะทะลุเข้าไปในความคิดของมินตราทำให้เธอยิ่งประหม่ามากขึ้นด้วยน้ำเสียงเย็นชาเขากล่าวต่อแล้วใบขับขี่ล่ะครับคำถามง่ายๆนั้นเหมือนกับการตบหน้าอย่างแรงสำหรับมินตรา เธอพยายามหาคำพูดเพื่ออธิบายสถานการณ์ของเธอแต่ราวกับว่าคำพูดทั้งหมดติดอยู่ที่ลำคอจ่าสมชายที่ดูเหมือนจะคุ้นเคยกับการรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้เป็นอย่างดีเลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งรอคอยคำตอบที่ไม่มาถึงเสียทีความเงียบของเธอเป็นคำตอบที่เพียงพอสำหรับจ่าสมชายแล้ว เขาพยักหน้าช้าๆราวกับแสดงความผิดหวังที่เสแสร้งขึ้นมาก่อนจะเอ่ยในที่สุดถ้าไม่มีใบขับขี่ก็รู้กฎกันอยู่นะครับ มอเตอร์ไซคันนี้ต้องถูกยึดน้ำเสียงของเขาฟังดูเด็ดขาดแต่กลับมีความเย็นชาและไม่ใส่ใจเจือปนอยู่ ซึ่งทำให้สถานการณ์ยิ่งดูหนักหน่วงสำหรับมินตราสายตาของจ่าสมชายตอนนี้เปลี่ยนเป็นแววตาที่เต็มไปด้วยอำนาจและเขาก็ก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นเพื่อให้แน่ใจว่ามินตราไม่มีช่องว่างให้หลบเลี่ยง สำหรับจ่าสมชายนี่คือช่วงเวลาที่กฎหมายต้องถูกบังคับใช้อย่างไม่มีข้อแม้ในขณะเดียวกันสำหรับมินตราแล้วบ่ายที่สดใสนั้นได้แปรเปลี่ยนเป็นสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความกดดันเธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นสับสนและพยายามคิดหาทางว่าจะทำอย่างไรเพื่อออกจากสถานการณ์นี้โดยไม่สูญเสียการควบคุมหรือสิทธิ์ในรถมอเตอร์ไซค์ของเธอไป จ่าสมชายถอยหลังไปหนึ่งก้าวจ้องมองมินตราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยการคำนวณเขารู้ดีว่านี่คือสถานการณ์ที่เขาสามารถฉวยโอกาสได้ในฐานะตำรวจที่คุ้นเคยกับการตั้งด่านบนท้องถนนไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาเจอกับคนแบบมินตราผู้กระทำผิดกฎจราจรที่ตื่นตระหนกและสับสนง่ายต่อการกดดันเพื่อพูดคุย เขายิ้มเล็กน้อยเผยให้เห็นฟันที่ไม่ค่อยเป็นระเบียบนักก่อนจะล้วงมือไปเท้าสะเอวพลางถอนหายใจยาวราวกับกำลังชั่งใจในเรื่องที่หนักหนาเอาอย่างนี้นะน้องสาวเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่จงใจทำให้ดูเป็นมิตรแต่ก็ยังคงแฝงไปด้วยความเย้ยหยันถ้าไม่มีใบขับขี่เนี่ยเรื่องมันยาวนะเขาเว้นจังหวะเดี๋ยวต้องยึดรถไปก่อนแล้วน้องก็ต้องไปเดินเรื่องวุ่นวายที่โรงพักอีก เขาหยุดพูดชั่วครู่สังเกตใบหน้าของมินตราที่เริ่มสับสนก่อนจะพูดต่อแต่ถ้าอยากให้เรื่องมันง่ายๆก็แค่ ให้ค่ากาแฟพี่สักหน่อยเดี๋ยวพี่ช่วยให้จบตรงนี้เลยมินตรารู้สึกเหมือนอกจะระเบิดเมื่อได้ยินคำพูดเหล่านั้น เธอรู้ดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องของกฎหมายหรือข้อบังคับอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของการใช้อำนาจในทางที่ผิด จ่าสมชายไม่ได้พยายามปิดบังเจตนาของเขาเลยแม้แต่น้อยข้อเสนอนั้นคือการเรียกรับเงินสินบนอย่างโจ่งแจ้งสายตาของจ่าสมชายยิ่งทำให้มินตราอึดอัดใจราวกับนายพรานที่กำลังรอให้เหยื่อยอมจำนนแต่ถึงแม้ความกดดันจะมากมายเพียงใดมินตราก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยวแม้จะสั่นเครือเล็กน้อยเธอกล่าวว่าไม่ค่ะ ถ้าต้องยึดก็ยึดไปเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะไปทำเรื่องตามขั้นตอนเอง คำพูดเหล่านั้นหลุดออกมาจากปากของเธอด้วยความกล้าหาญที่เธอรวบรวมมาจากความเยือกเย็นที่ยังเหลืออยู่เธอรู้ว่าการปฏิเสธไม่ใช่การตัดสินใจที่ง่ายแต่เธอก็ไม่ต้องการยอมจำนนต่อความไม่ยุติธรรมจะสมชายหรี่ตาลง สีหน้าของเขาเปลี่ยนจากสบายๆเป็นหงุดหงิดเขาไม่คุ้นเคยกับการเจอการต่อต้านเช่นนี้โดยเฉพาะจากหญิงสาวที่ดูธรรมดาคนหนึ่งอ้อจะเล่นแง่เหรอเขาพูดด้วยน้ำเสียงเกรี้ยวกราดเสียงดังกว่าเดิมเขาก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้นร่างใหญ่โตของเขาแทบจะบดบังร่างของมินตราที่ยังยืนอยู่ข้างมอเตอร์ไซค์ ด้วยการเคลื่อนไหวที่จงใจทำให้ดูช้าๆจ่าสมชายเอื้อมมือไปแตะกระบองที่ห้อยอยู่ข้างเอวราวกับเป็นการเตือนโดยไม่ต้องใช้คำพูดบรรยากาศยิ่งทวีความตึงเครียดขึ้นผู้ขับขี่คนอื่นๆที่อยู่บริเวณนั้นเริ่มหันมามองแต่ไม่มีใครกล้าพอที่จะเข้ามาแทรกแซงมินตรายังคงยืนตัวตรงแม้ว่าหัวใจจะเต็มไปด้วยความกลัว เธอรู้ว่าสถานการณ์นี้อาจจบลงไม่สวยแต่เธอก็ไม่ต้องการยอมแพ้ต่อแรงกดดันที่ไม่สมควรสำหรับจ่าสมชายนี่คือเกมแห่งอำนาจสำหรับมินตรานี่คือการทดสอบความกล้าหาญและหลักการของตัวเองจ่าสมชายยืนอยู่ตรงหน้ามินตราจ้องมองเธอด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่ยากจะอธิบายหลังจากที่คำขอเงินของเขาถูกปฏิเสธอย่างเด็ดเดี่ยวเขาก็ไม่แสดงท่าทีว่าจะยอมแพ้ ตรงกันข้ามเขากลับยิ่งสนุกกับสถานการณ์นี้รู้สึกว่าตัวเองควบคุมทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์ด้วยร่างกายที่ใหญ่โตของเขาซึ่งแทบจะปิดกั้นทางออกของมินตราจ่าสมชายพูดด้วยน้ำเสียงสบายๆแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันถ้าไม่มีเงินก็ไม่เป็นไรงั้นก็ไปโรงพักกับพี่เดี๋ยวเราไปคุยกันดีๆที่นั่น สายตาของเขากวาดมองมินตราตั้งแต่หัวจรดเท้าเป็นสายตาที่ทำให้เลือดในกายของมินตราเดือดพล่านเธอรู้ดีว่าความหมายของจ่าสมชายไม่ใช่ขั้นตอนทางกฎหมายที่เป็นทางการหรือการแก้ไขปัญหาตามกฎหมายที่แท้จริงแต่มันคือคำขู่ที่ซ่อนเร้นอยู่ในคำพูดที่แสร้งทำเป็นมิตรมินตรารู้สึกว่าหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเธอยืนอยู่ตรงนั้น ร่างกายของเธอยังคงตั้งตรงแต่ความคิดของเธอกำลังวิ่งวนสับสนคำพูดของจ่าสมชายไม่ใช่แค่คำขู่แต่ยังแฝงไปด้วยน้ำเสียงในเชิงชู้สาวที่ทำให้เธอรู้สึกขยะแขยงหญิงสาวพยายามควบคุมตัวเองอดกลั้นความอยากที่จะโกรธหรือทำอะไรหุนหันพลันแล่นเธอสูดหายใจเข้าลึกๆจ้องมองจ่าสมชายด้วยสายตาคมกริบแสดงให้เห็นว่าเธอจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแต่จ่าสมชายกลับขยับเข้ามาใกล้ขึ้นอีกระยะห่างระหว่างพวกเขายิ่งแคบลงด้วยร่างกายที่ใหญ่โตของเขาเขาพยายามกดดันมินตราสร้างบรรยากาศที่น่าอึดอัดไปเถอะน่าเขาพูดอีกครั้งคราวนี้ด้วยน้ำเสียงที่บังคับมากขึ้นเดี๋ยวพี่ช่วยจัดการให้ทุกอย่างง่ายๆไม่ต้องวุ่นวายรอบตัวพวกเขาบรรยากาศบนท้องถนนยังคงจอแจ แต่สำหรับมินตราแล้วโลกทั้งใบราวกับแคบลงเธอรู้สึกจนตรอกเหมือนนกตัวเล็กๆที่ถูกนักล่าล้อมไว้จากสมชายด้วยร่างกายที่ใหญ่โตและท่าทีที่คุกคามของเขาดูเหมือนกำแพงที่ยากจะทลายลงได้แต่มินตราไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้ง่ายๆแม้ความกลัวจะเริ่มคืบคลานเข้ามาในใจแต่เธอก็ยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงพยายามมองหาช่องทางที่จะหลุดออกจากสถานการณ์นี้ สายตาของเธอไม่ละไปจากจ่าสมชายพยายามอ่านทุกการเคลื่อนไหวของชายคนนั้นมินตรารู้ดีว่าหากเธอยอมทำตามคำขอของจ่าสมชายและไปที่ป้อมตำรวจเธอจะสูญเสียการควบคุมในตัวเองไปนั่นเป็นสิ่งที่เธอจะไม่มีวันยอมให้เกิดขึ้นมินตรารู้สึกจนตรอกมากขึ้นเรื่อยๆจากท่าทีของจ่าสมชายที่ก้าวร้าวและคุกคามมากขึ้นทุกขณะ ชายคนนั้นยืนอยู่ใกล้เกินไปทำให้เธอถอยหรือหลบเลี่ยงได้ยากสายตาที่เจ้าเล่ห์และดูถูกของจ่าสมชายทำให้เลือดของเธอเดือดพล่านแต่เธอก็ยังพยายามควบคุมสติเอาไว้หนูไม่ไปค่ะ หนูบอกแล้วว่าถ้าต้องมีขั้นตอนอะไร หนูจะจัดการเองเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แม้ในใจจะกำลังต่อสู้กับความกลัวแต่จ่าสมชายก็ไม่สนใจด้วยร่างกายที่ใหญ่โตของเขาเขายิ่งขยับเข้ามาใกล้ขณะที่มือขวาของเขาเคลื่อนเข้ามาพยายามจะคว้าแขนของมินตราเออน่าอย่าพูดมากเลยไปด้วยกันนี่แหละจะได้จบเร็วๆจ่าสมชายพูดคราวนี้ด้วยน้ำเสียงที่หยาบกระด้างขึ้นราวกับว่าการตัดสินใจของเขาเป็นที่สิ้นสุด ทันทีที่จ่าสมชายสัมผัสแขนของเธอมินตรารู้สึกว่าร่างกายของเธอตอบสนองโดยอัตโนมัติเธอรู้สึกขยะแขยงถูกหยามเกียรติและถูกคุกคามในเวลาเดียวกันโดยไม่ทันได้คิดเธอเงื้อมือขึ้นและตบหน้าจ่าสมชายอย่างแรงเสียงฝ่ามือกระทบใบหน้าดังลั่นชัดเจนแม้จะอยู่ท่ามกลางความจอแจของท้องถนนจ่าสมชายที่ไม่คาดคิดว่าจะเจอการต่อต้านเช่นนี้ถึงกับเซไปข้างหลังเล็กน้อย ใบหน้ากลมๆของเขาแดงก่ำและดวงตาเล็กๆของเขาเบิกกว้างด้วยความตกใจการตบครั้งนั้นไม่เพียงแต่ทำร้ายศักดิ์ศรีของจ่าสมชายแต่มันยังจุดชนวนความโกรธของเขาด้วยเขาใช้มือลูบแก้มที่เริ่มแดงของตัวเองพลางจ้องมองมินตราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นแกกล้าดียังไงเขาตะคอกด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิมทำให้คนรอบข้างเริ่มหันมามอง จ่าสมชายบัดนี้กลายเป็นคนที่ไม่พยายามปิดบังเจตนาชั่วร้ายของตัวเองอีกต่อไปความโกรธของเขาพุ่งถึงขีดสุดและเขาก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วมือของเขากำแน่นราวกับพร้อมจะทำร้ายกลับมินตราที่ยังยืนอยู่ที่เดิมพยายามควบคุมความกลัวที่เริ่มเข้าครอบงำเธอรู้ว่าสิ่งที่เธอเพิ่งทำลงไปเป็นการกระทำที่กล้าหาญแต่ก็อาจทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงได้ แต่มินตราไม่เสียใจเธอมองจ่าสมชายด้วยดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญพยายามแสดงให้เห็นว่าเธอจะไม่ยอมให้ใครมารังแกเธอได้ง่ายๆในขณะเดียวกันบรรยากาศรอบข้างก็เริ่มเปลี่ยนไปผู้ขับขี่และคนเดินเท้าบางส่วนที่เห็นเหตุการณ์ต่างดูสับสนบางคนถึงกับเริ่มเดินเข้ามาใกล้เพื่อดูให้ชัดเจนขึ้น ท่ามกลางความร้อนระอุของบ่ายวันนั้นความขัดแย้งระหว่างมินตรากับจ่าสมชายได้ทวีความรุนแรงขึ้นและสถานการณ์ที่เดิมทีเป็นเพียงการตั้งด่านตรวจธรรมดาธรรมดาก็ได้กลายเป็นการต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีไปเสียแล้วการตบหน้าอย่างแรงของมินตราไม่เพียงแต่ทำร้ายศักดิ์ศรีของจ่าสมชายแต่มันยังปลุกด้านที่เลวร้ายที่สุดของชายคนนั้นออกมาใบหน้าที่แดงก่ำจากแรงตบเมื่อครู่บัดนี้เปลี่ยนเป็นคล้ำเข้มเต็มไปด้วยความโกรธที่ใกล้จะระเบิดออกมา โดยไม่พูดพร่ำทำเพลงจ่าสมชายก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วอีเด็กเวรนี่เขาตะโกนลั่นเสียงก้องไปทั่วท้องถนนที่จอแจเขายกมือใหญ่โตของเขาขึ้นและเหวี่ยงหมัดเข้าใส่ใบหน้าของมินตราอย่างโหดเหี้ยมหมัดนั้นกระทบเข้าที่แก้มของมินตราอย่างจังจนทำให้ร่างของเธอเซไปข้างหลัง มินตราชะงักความเจ็บปวดแล่นปราดไปทั่วใบหน้าและเธอรู้สึกถึงของเหลวอุ่นๆไหลออกมาจากมุมปาก เลือดริมฝีปากของเธอแตกจากแรงหมัดของจ่าสมชายแต่ถึงแม้ความเจ็บปวดนั้นจะเป็นจริงมินตรากลับไม่แสดงอาการยอมแพ้มินตรายืดตัวตรงขึ้นอีกครั้งแม้ว่าเข่าของเธอจะสั่นเล็กน้อยเธอก็จ้องมองจ่าสมชายด้วยสายตาคมกริบเปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญที่เธอไม่เคยคาดคิดว่ามีอยู่ในตัว อย่ามาแตะต้องตัวฉันอีกเธอตะโกนด้วยน้ำเสียงก้องกังวานเสียงของเธอดังชัดเจนแม้จะมีความสั่นเครือจากอารมณ์ที่เธอกลั้นไว้จ่าสมชายที่ถูกเผาไหม้ด้วยความโกรธและความโอหังเดินเข้ามาใกล้อีกครั้งคราวนี้ด้วยท่าทีที่ก้าวร้าวยิ่งกว่าเดิมผู้คนรอบข้างเริ่มหันมามองมากขึ้น บางคนเริ่มหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาบันทึกเหตุการณ์แต่ไม่มีใครสักคนที่กล้าเข้ามาห้ามปรามจ่าสมชายดูเหมือนจะไม่สนใจสายตาของผู้คนรอบข้างเขารู้สึกว่าตัวเองมีอำนาจและสามารถทำอะไรก็ได้โดยไม่มีใครกล้าขัดขวางแต่ทว่ามินตราไม่ใช่คนที่จะนิ่งเฉย เธอรู้ว่าหากเธอไม่สู้กลับจ่าสมชายจะยังคงกดดันและบีบบังคับเธอต่อไปด้วยความกล้าหาญอย่างน่าเหลือเชื่อเธอก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวจ้องตรงเข้าไปในดวงตาของจ่าสมชายแม้ร่างกายของเธอจะเล็กกว่าแต่ความกล้าหาญของมินตราทำให้เธอดูยิ่งใหญ่กว่าชายร่างท้วมคนนั้นมากนักคุณเลือกผิดคนแล้วถ้าคิดว่าฉันจะยอมเฉยๆเธอตะโกนเสียงดัง จ่าสมชายดูตกใจไปชั่วขณะกับคำพูดนั้นแต่ความโกรธของเขายังคงคุกรุ่นอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่ร้อนระอุขึ้นเรื่อยๆมินตราเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้กับทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับมินตราแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องของการตั้งด่านหรือการทำผิดกฎจราจรอีกต่อไปแต่มันคือการปกป้องศักดิ์ศรีและต่อสู้กับความอยุติธรรมที่อยู่ตรงหน้าเธอ สถานการณ์ยิ่งทวีความรุนแรงและความกลัวที่มินตรารู้สึกในตอนแรกบัดนี้ได้แปรเปลี่ยนเป็นความกล้าหาญที่ลุกโชนดวงตาของเธอจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของจ่าสมชายที่ก้าวร้าวเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นเรื่อยๆมินตรารู้ว่าเธอไม่สามารถยืนนิ่งรอเฉยๆได้อีกต่อไปชายพุงพลุ้ยคนนั้นเริ่มป่าเถื่อนขึ้นเรื่อยๆคิดว่าตัวเองอยู่คงกระพันราวกับราชาองค์น้อยท่ามกลางฝูงชนที่มองทุกคนรอบตัวด้วยความดูแคลน แต่ท่ามกลางความตึงเครียดนั้นมินตราเหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ กระบองตำรวจที่ห้อยอยู่ที่เอวของจ่าสมชายในชั่วพริบตาสมองของเธอทำงานอย่างรวดเร็วคิดหาทางใช้ประโยชน์จากสถานการณ์เมื่อจ่าสมชายพยายามเข้ามาใกล้อีกครั้งด้วยปฏิกิริยาที่รวดเร็วมินตราก็คว้ากระบองนั้นได้สำเร็จ จ่าสมชายที่ไม่คาดคิดว่าจะมีการต่อต้านเช่นนี้ถึงกับตกใจไปชั่วขณะแต่ก่อนที่เขาจะทันได้ตอบโต้มินตราก็ดึงกระบองออกจากเอวของเขาอย่างแรงด้วยกระบองในมือบัดนี้มินตราไม่ใช่คนที่จนตรอกอีกต่อไปเธอยืนตัวตรงกุมกระบองนั้นไว้แน่นดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความกล้าหาญที่ไม่สั่นคลอนพอได้แล้วเธอตะโกนลั่น เสียงของเธอดังก้องไปทั่วฝูงชนที่เริ่มมุงดูจ่าสมชายชะงักไปครู่หนึ่งแต่ความอับอายและความโกรธทำให้เขากลับพุ่งเข้ามาเพื่อแย่งกระบองคืนแต่มินตราหมดความอดทนแล้วด้วยแรงทั้งหมดที่มีเธอเหวี่ยงกระบองนั้นเข้าใส่ศีรษะของจ่าสมชายเสียงดังตุ๊บหนักแน่น สะเทือนไปในอากาศและร่างใหญ่โตของจ่าสมชายก็ล้มลงไปกองกับพื้นทันทีศีรษะของเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสและเลือดเริ่มไหลออกมาจากขมับอับชุดเครื่องแบบและเสื้อกั๊กสีเขียวที่ยับยุยี่ของเขาจ่าสมชายแน่นิ่งไม่ไหวติงร่างของเขานอนหมดสติอยู่บนพื้นแอสฟัลต์ที่ร้อนระอุฝูงชนที่เห็นเหตุการณ์ต่างเงียบกริบ บางคนเอามือปิดปากด้วยความตกใจกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นบางคนเริ่มวิ่งเข้ามาใกล้ในขณะที่คนอื่นๆยังคงยืนนิ่งอยู่กับที่พร้อมกับโทรศัพท์มือถือที่ยังคงบันทึกภาพอยู่มินตรายืนอยู่ตรงนั้นหายใจหอบทีมือของเธอยังคงกำกระบองไว้แน่นร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะความกลัวแต่เป็นเพราะอะดรีนาลีนที่ยังคงสูบฉีดอย่างรุนแรงในตัวเธอเธอไม่เคยคิดฝันว่าจะต้องทำอะไรเช่นนี้แต่เธอก็รู้ว่าเธอไม่มีทางเลือกอื่นด้วยสายตาคมกริบเธอมองร่างของจ่าสมชายที่นอนอยู่บนพื้นแล้วหันกลับมาตระหนักว่าฝูงชนและตำรวจนายอื่นๆที่อยู่รอบข้างเริ่มมองเธอด้วยความตกตะลึง แต่สำหรับมินตราแล้วนี่คือการต่อสู้ที่เธอต้องทำไม่ใช่แค่เพื่อตัวเองแต่เพื่อต่อต้านความอยุติธรรมที่เธอรู้สึกมาโดยตลอดเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมาก แต่ผลกระทบของมันรุนแรงราวกับระเบิดที่สั่นสะเทือนบรรยากาศรอบบริเวณด่านตรวจเสียงกระบองที่ฟาดลงบนศีรษะของจ่าสมชายกลายเป็นจุดสนใจของทุกคนบนถนน ผู้ขับขี่ที่ก่อนหน้านี้เพียงแค่มองดูอยู่ห่างๆตอนนี้ต่างหยุดรถและจ้องมองเหตุการณ์ด้วยตาที่เบิกกว้างคนที่เคยเดินไปมาบนทางเท้าตอนนี้ยืนนิ่งตัวแข็งขณะที่บางคนยกโทรศัพท์มือถือขึ้นบันทึกทุกวินาทีของฉากที่เพิ่งเกิดขึ้น จ่าสมชายกับร่างใหญ่โตของเขาที่ตอนนี้นอนหมดสติอยู่บนพื้นแอสฟัลต์กลายเป็นสัญลักษณ์ของการล่มสลายของอำนาจที่พวกเขาไม่เคยคิดฝันว่าจะสามารถต่อกรได้ในช่วงเวลาสั้นๆมินตราได้กลายเป็นศูนย์กลางของความสนใจหญิงสาวร่างเล็กที่ต่อกรกับอำนาจอันยิ่งใหญ่ท่ามกลางความจอแจของกรุงเทพในยามบ่ายท่ามกลางฝูงชนเริ่มมีเสียงซุบซิบแผ่วเบาให้ได้ยิน เสียงของผู้คนที่ทั้งทึ่งและสับสนกับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเขาตีตำรวจจริงๆด้วยหนึ่งในผู้ขับขี่กระซิบด้วยน้ำเสียงไม่อยากเชื่อดูเลือดสิตำรวจคนนั้นล้มไปเลยอีกคนเสริมเสียงดังขึ้นแต่ไม่มีใครทำอะไรทุกคนเป็นเพียงผู้ชม ผู้ขับขี่ที่กล้าหาญกว่าบางคนเริ่มเดินเข้ามาใกล้พยายามมองให้ชัดเจนขึ้นว่าเกิดอะไรขึ้นมินตราที่ยังคงยืนอยู่พร้อมกับกระบองในมือดึงดูดความสนใจของพวกเขาใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวและความกล้าหาญแม้ร่างกายจะสั่นเทาเล็กน้อยจากอะดรีนาลีนที่ยังคงพลุ่งพล่าน แต่เธอก็ยังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงราวกับจะบอกว่าเธอจะไม่เสียใจกับการกระทำของเธอในขณะเดียวกันสถานการณ์ก็เริ่มตึงเครียดขึ้นเมื่อตำรวจนายอื่นๆที่อยู่ในบริเวณนั้นเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาทางมินตราพวกเขาดูสับสนและลังเลเล็กน้อยระหว่างการปฏิบัติหน้าที่หรือประเมินสถานการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น สีหน้าของพวกเขาแสดงความตกตะลึงไม่ใช่แค่เพราะจ่าสมชายที่หมดสติแต่ยังเป็นเพราะความกล้าหาญของมินตราที่ต่อต้านอำนาจอย่างชัดเจนต่อหน้าต่อตาพวกเขาตำรวจที่ดูหนุ่มกว่าคนหนึ่งกระซิบกับเพื่อนร่วมงานอาจจะพยายามทำความเข้าใจสถานการณ์ก่อนที่จะดำเนินการต่อไป แต่อีกคนหนึ่งเริ่มเดินเข้ามาใกล้มินตราอย่างรวดเร็วด้วยสีหน้าจริงจังราวกับพร้อมที่จะจับกุมเธอมินตรารู้ว่าอันตรายยังไม่จบสิ้นแต่เธอก็ยังคงยืนอยู่ที่เดิมกุมกระบองนั้นไว้แน่นดวงตาของเธอไม่แสดงความหวาดกลัวแม้แต่น้อยรอบตัวพวกเขาบรรยากาศบนท้องถนนที่เคยคึกคักด้วยยานพาหนะบัดนี้ได้กลายเป็นฝูงชนที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากอยากเห็นและความตึงเครียดมินตรายืนอยู่ตรงนั้น ลมหายใจของเธอยังคงหอบทีกระบองตำรวจที่เย็นและหนักยังคงอยู่ในมือของเธอเธอกำมันไว้แน่นเธอรู้ว่าสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปแล้วสายตาของผู้คนรอบข้างที่ในตอนแรกเต็มไปด้วยความตกตะลึงและความอยากรู้อยากอยากเห็นบัดนี้เริ่มเปลี่ยนเป็นความตึงเครียดที่จับต้องได้ ตำรวจนายอื่นๆที่อยู่ในบริเวณนั้นเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เธอด้วยฝีเท้าที่รวดเร็วใบหน้าของพวกเขาแสดงออกถึงความตกใจและความเด็ดเดี่ยวปะปนกันมินตรารู้ดีว่าตำแหน่งของเธอกำลังจนตรอกมากขึ้นแม้เธอจะรู้สึกว่าการกระทำของเธอถูกต้องแต่เธอก็รู้ว่ากฎหมายมักจะไม่เข้าข้างผู้อ่อนแอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธอต่อสู้กับผู้มีอำนาจอย่างจ่าสมชายวินาทีต่างๆผ่านไปอย่างเชื่องช้าและความคิดของเธอก็วิ่งวนหาทางออกในชั่วพริบตามินตราตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวเธอไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้อีกต่อไปหากเธอยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นเธอจะถูกจับกุมและสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอาจจะไม่มีใครได้ยิน ด้วยการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเธอปล่อยกระบองตำรวจออกจากมือปล่อยให้มันตกลงสู่พื้นด้วยเสียงที่ดังก้องท่ามกลางความเงียบของฝูงชนโดยไม่เสียเวลาเธอวิ่งไปยังมอเตอร์ไซค์ของเธอที่ยังจอดอยู่ริมถนนผู้ขับขี่และคนเดินเท้าบางส่วนที่ยืนอยู่ใกล้ๆถอยหลังเปิดทางให้เธอขณะที่เธอสตาร์ทเครื่องยนต์อย่างคล่องแคล่ว เสียงเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ที่ดังขึ้นทำลายความตึงเครียดและก่อนที่ตำรวจจะเข้ามาใกล้กว่านี้มินตราบิดคันเร่งอย่างแรงทิ้งที่เกิดเหตุไปด้วยความเร็วเต็มที่เบื้องหลังเธอฝูงชนยังคงยืนนิ่งตะลึงบางคนตกใจกับสิ่งที่เพิ่งได้เห็นขณะที่คนอื่นๆเริ่มพูดคุยกันด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความตื่นเต้น ตำรวจบางส่วนที่อยู่ในที่เกิดเหตุพยายามวิ่งไล่ตามแต่ฝีเท้าของพวกเขาถูกหยุดไว้โดยฝูงชนที่หนาแน่นเกินไปบรรยากาศของกรุงเทพยังคงจอแจเช่นเคยยานพาหนะยังคงแล่นต่อไปพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ยังคงวุ่นวายกับการขายของและเสียงแตรยังคงดังประสานกันแต่สำหรับผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุเหตุการณ์นี้จะไม่มีวันลืมเลือนได้ง่ายๆมินตราหญิงสาวผู้กล้าหาญที่ลุกขึ้นสู้กับตำรวจฉ้อราษฎร์บังหลวงได้ทิ้งร่องรอยที่จะกลายเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงไปทั่วทุกมุมเมืองสำหรับมินตราเองถนนที่เธอขับผ่านไปตอนนี้รู้สึกยาวไกลและเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่ด้วยอะดรีนาลีนที่ยังคงครอบงำร่างกายของเธอเธอมีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว คือการหนีไปให้ไกลที่สุดจากที่นั่นนำพาความกล้าหาญและความหวาดกลัวของเธอไปยังที่ที่ปลอดภัยกว่า